อืม หมายเนี่ยครับตีแค่ตรงหลุมนี้พอเนี่ยครับ ตีตรงหลุมนี้ก็รู้เรื่องแล้วครับเพราะว่ามันลึกตรงเนี้ย อุ้ย โอ้โห ใหญ่ ไม้แรกโดนเลย มันลึกนะครับปลามันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ ไม่ต้องลง ระดับนี้แล้วไม่ต้องลง โอ้ยสวยงามเลยนะครับ หมายแรกหมายแตกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าช็อตกัดอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันบังแนวต้นไม้อยู่ครับเนี่ยครับคือ คลองเนี้ยมัน มันลึกเป็นบางช่วงนะครับตรงนี้น้ำตื้นเห็นปะน้ำมันจะตื้นผมก็เลือกตีตรงที่มันลึกๆครับเนี่ย สังหารนะครับจุดสังหาร ก็เป็นจุดที่น้ำมันลึกอะ ปลามันจะเข้าไปอยู่นะครับอุ้ยใหญ่ตัวนี้ เยี่ยมมาก ตอนเนี้ยช่วงเนี้ย ตัวคันนี้ถือว่าใหญ่แล้วครึ่งโลก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะ ถึงไม่ได้ครึ่งโลเนี่ย เม่นแคะนะครับ ตีไม้แรกกัดเลยอะคือการตีหมายแบบเนี้ยตีให้มันขึ้นฝั่งไปไกลนะครับแล้วก็ ค่อยๆกอลงนะครับนี่ครับ บางทีปลาปลามันจะกัดช่วงเหยื่อลงพอดีเลยวิ่งเข้ามาใส่นะครับเหมือนตัวเนี้ย เม่นยางแคะนะครับรู้เรื่อง ของมันต้องมีครับผม มันมีไม่ได้แล้ว โหดขนาดนี้วัดติดง่ายๆมีการสวะในตัว ปลาชอบ สุดยอดครับผม โอมเฮียง เฮ้ยดันน้ำ ดันน้ำเลยเนาะ อีกอย่างอะดันน้ำแล้วหายเลย มันดันน้ำแล้วมันวิ่งตามเหยื่อ หายซะงั้นนะ หืมกัดไม่โดน มันตามมาเลยเนี่ยกัดไม่โดน เอ้า ก็ยังกัดไม่โดนอีก งงมาก กัดไม่โดนนะครับ ทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวลองลาก กระชากกระชากนะครับ เล้าหน่อย เหลือเชื่อ กัดไม่โดน แล้วก็หายนะครับ แบบนี้เสียดายนะครับ ไซส์ผมว่าไซส์มันก็น่าจะดูไซส์สวยๆนะครับ เปลี่ยนเอียงเนี่ย ไม่อยู่พิธีนะครับ เดี๋ยวลอง ลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อลากกระช้าดูเลย เปลี่ยนเป็นเม่นแคระนะครับ เม่นแคระแต่จะเป็นสีดำไปเลยนะครับ ปรับกัดแล้ว ว้าว ขาดแล้ว อืม ปลากระช้านะครับ ในเรื่อง อึ๊บขอขึ้นก่อนนะครับ เห็นปะ เปลี่ยนเหยื่อลากกระช้านะครับโดนแล้วครับ เม่นแคระครับ มันมีปลานะหุ้ยมันคาย คายปลามาตัวหนึ่งเลยครับ เป็นปลากระดีนะครับเนี่ยครับ คายออกมาจากท้องเลย มันจะอิ่มด้วยนะครับ คายกระดีมาตัวหนึ่งใช่ไหม มันจุ๊บนะครับลากอย่างที่บอกครับคือ ลักษณะมันกัดแบบ ไม่ค่อยอยากจะกินเหยื่อนะครับผมก็เลยแบบ เปลี่ยนเป็นเม่นนะครับเนี่ยครับ วิธีลากผมก็คือลากช้าๆนะครับกอช้านะครับเหยื่อมันจะมาแบบจมน้ำนะแนวจมน้ำหน่อยครับ ทำให้ปลากัดง่าย นี่ครับเม่นยางแคะนะครับ ไม่ลองวันนี้ก็ไม่รู้จะลองวันไหนแล้วครับ ของมันต้องลองครับผมมีติดกล่องครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ แรปเตอร์มันมันก็กัดนะครับมันใช่มันไม่กัดมันกัดไม่โดนครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันกัดแปลกๆก็เลยแบบลอง เปลี่ยนเหยื่อลากช้านะครับนี่ครับ ตายเจอเหยื่อลากช้าแบบนี้ครับเรียบร้อยเลย เม่นแคะนะครับ สกิดเป็นติดครับผม ของมันต้องลองครับผมสุดยอด